สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ลุคแรกจาก hotel เดินทางไปซ้อมใน stage VMA จากทั้งสี่สาวมาแล้วค่ะ ซึ่งขอบอกเลยว่าด้านออนนี่ Jisoo กับน้อง Jennie ก็คือมาในลายเด็กน้อยนะตะมุตะมิมากยังกับวัยรุ่นเมกานะคะ 17-18 เลย แล้วคือใบหน้าคือโคตรเด็กอะ่ะ ใครจะเชื่อว่านี่ก็คือ 26-27 กันแล้วนะคะ ส่วนอีก2มักเน่ก็คือมาในลุคนางแบบสาวเลยค่ะ น้องแชงมีความเท่ปนเซ็กซี่เบาๆ ส่วนน้องลิซ่าคือแซ่บไฟลุกค่ะ ไม่รู้เป็นอะไรนะ คือส่วนตัวแอดมินเนี่ยแพ้น้องลิซ่าใส่ขาสั้นมาก คือใส่สั้นทีไรหัวอกอีแม่จะตุยได้ค่ะ กับจริตรอยยิ้มมุมปากให้กล้องหนึ่งกลุ่มแล้วเดินคู่มากับน้องแชงเพื่อที่จะขึ้นรถเดินทางไปซ้อมสเตจ VMA ในวันที่ 28 นี้ ตามเวลานิวยอร์กอะนะ ก็เอาจริงๆ แค่เดินออกมาจากโรงแรมก็คิดว่าอยู่บนรันเวย์แล้วค่ะทุกคนค่ะแม่ไม่เสียชื่อความเป็น GBA ของเซลีนจริงๆนะคะ คือเดินลงน้ำหนักกับทิ้งสะโพกได้แซ่บมากค่ะก็ถือว่านี่เป็นรอยยิ้มแรกของทั้งสี่สาว Blackpink in New York ละกันนะ ก็มี Blink แล้วก็นักข่าวไปรออยู่หน้าโรงแรมนะคะ เพื่อเจอสี่สาวด้วย แต่ก็ขอบอกเลยว่าแค่ลุคซ้อมก็สวยสร้างเรื่องกันมากเลยทีเดียวเชียวค่ะ ตอนนี้ก็ตื่นเต้นนะคะ อยากเห็นโชว์แล้ว แล้วก็หวังว่าสี่สาวจะสร้างตำนานในวันที่ 28 นี้ ก็คือเอามาครองให้ได้ทุกสื่อนะคะ ให้สมกับเป็นแบบ biggest girl group in the world อะไรประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ส่วนทางด้านยอดวิวทาง YouTube ของเพลง Pink Venom ก็คือตอนนี้ 200 ล้านวิว แตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ งานนี้ก็ได้โพสต์ใหม่มาครองเรียบร้อยแล้วนะ ส่วนแฟนๆก็ยังคงมุ่งหน้าสู่ 300 ล้านวิวเป็นสถานีต่อไป ล่าสุด 3 สาวเดินทางกลับจากซ้อมถึงโรงแรมเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ก็มีบลิงไปรอกรีดหน้าโรงแรมเหมือนเดิมนะคะ ด้านน้อง Rose น้องลิซ่าแล้วก็พี่ Jisoo ก็คือโบกมือ bye bye แฟนๆ แล้วก็เข้าโรงแรมไปพักผ่อน ส่วนน้อง Jennie ไม่มั่นใจว่าน้องหายไปไหนนะคะ หรือว่าอาจจะกำลังนั่งรถตามมาติดๆหรือเปล่า อันนี้ยังไม่ชัวร์ เพราะว่าคันแรกเนี่ยน้องแชงกับพี่ซูมาด้วยกัน พอเวลารถคันที่2มาจอดก็คือน้องลิซ่าเดินลงมาจากรถคนเดียวนะคะ ไม่มีน้องเจน ก็เลยไม่มั่นใจว่าพี่เจนเนี่ยอาจจะไปทำธุระที่อื่นต่อหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ ดีไงสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอข้อมูลนะคะ มาฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันค่ะ